สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม วันนี้นะครับแอดมินมีสถิติการเล่นของแนนทัดดาวนึกแจ้ง มาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชมกันครับ แฟนๆหลายๆคนนะครับที่รับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกนะครับระหว่าง JT Marvelous กับทีม NEC นะครับผม ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ JT เนี่ยแพ้ NEC ไป หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ และนี่ก็เป็นการแพ้ครั้งแรกของ JT นะครับผม แต่ยังมีแมตช์แก้ตัวครับ และ JT ก็ซุ่มซ้อมแล้วก็ประชุมทีมอย่างหนักหน่วงเลยนะ เพื่อที่จะเอาคืน NEC ครับผม แล้ว NEC ก็พลาดท่าให้กับ JT ครับผม ซึ่ง JT เนี่ยสามารถเอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซตเลยครับผม และนี่เป็นสถิติการเล่นของแนนทัดดาวนึกแจ้งครับ มาดูในส่วนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะครับ แนนทัดดาวเนี่ยลงเต็มเต็มแมตช์เลยนะครับ สี่ เซตรวดเลยนะครับ โดยเซตเตอร์เนี่ยเซตให้แนนไป ยี่สิบ ครั้ง แนนตบทำคะแนนได้ สิบเอ็ด คะแนนครับผม ตบเสียไปหนึ่งนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ในส่วนของการโต้กลับนะครับ ก็ยังนะครับ เพราะว่าเป็นบอลกลางนะครับ จะทำตรงนี้ไม่ได้ คะแนนบล็อกของแนนคือวันนี้แนนบล็อกไม่ได้แต้มเลยนะครับ ส่วนเรื่องของเกมเสิร์ฟนะครับ วันนี้ทัดดาวนึกแจ้งเนี่ยได้เสิร์ฟ สิบเอ็ด ครั้งนะครับเสิร์ฟแล้วเนี่ยทำให้บอลแรกของเขาแตกไปทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วสถิติของแนนในวันนี้คือไม่ดีเลยครับ รวมไปถึงทั้งทีมเลยนะครับ ส่งผลให้ JT เนี่ยแพ้ NEC ไป หนึ่งต่อสาม เซตครับ มาดูในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ หลังจากที่แบบปรับกลยุทธ์นะครับ ไม่ยอมเด็ดขาดเอาใหม่เว้ยนะครับผม วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แนนทัดดาวนึกแจ้งเนี่ยลงเต็มๆแมตช์เช่นเคยนะครับ สาม เซตรวดเลยนะ โดยเซตเตอร์เนี่ยเซตให้แนนไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนะครับ แนนตบได้คะแนน สอง คะแนน แต่ว่าตบเสียเป็นหนึ่งนะครับ คิดเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับผม ในส่วนของการโต้ตอบกลับนะครับ ยังเพราะว่าเป็น middle blocker นะครับ จะยากหน่อยนะ ไม่ใช่ตัวหัวเสานะครับ และที่สำคัญก็คือวันนี้แนนทำหน้าที่บล็อกได้ดีมากครับ เห็นได้ว่าแนนเนี่ยบล็อกจังหวะตบของโคกะได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ทำให้โคกะเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับ แนนบล็อกได้แต้มสูงสุดของทีมนะ ได้ สาม คะแนนครับผม ในส่วนของเกมเสิร์ฟนะครับ วันนี้แนนได้เสิร์ฟ สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็ซึ่งมี สอง ลูกนะครับที่เสิร์ฟไปแล้วเนี่ยทำให้บอลแรกของเขาแตกนะครับผม ทัดดาวนึกแจ้งเล่นได้ดีมากเลยนะครับ ช่วยทีมได้เยอะมาก ส่งผลให้ JT Marvelous สามารถเอาชนะ NEC ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตครับ คะแนนขึ้นหัวตารางอันดับหนึ่งของ V-League เช่นเคยครับผม ซึ่งเป้าหมายของ JT เนี่ยก็คือรักษาแชมป์นะครับ มาดูว่า JT จะทำได้หรือไม่นะครับ และแอดมินก็คิดว่า JT คงไม่กล้าปล่อยแนนทัดดาวอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าทันทีที่ปล่อยปั๊บทีมอื่นฉกไปอย่างแน่นอนครับ คิดว่าแนนทัดดาวเนี่ยอยู่คู่ JT อีกนานแสนนานครับผม และนี่ก็เป็นสถิติการเล่นของแนนทัดดาวนึกแจ้งครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ